สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ ได้นำงัวแม่ลูกครับ น่าเลี้ยงแฮงครับโคมนี้ครับ แม่สูง 140 ครับพี่น้องครับ ลูกสีแดงๆ ครับ เป็นลูกซูเปอร์แมนครับ วัย 3 เดือนครับพี่น้องครับ มื้อวานแม่เพิ่นสมแล้วเด้อครับ บ่าวตึ๋งสมช็อกโกแลตให้ครับ สมช็อกโกแลตให้ครับ น่าเลี้ยงครับโคมนี้ครับ ไผสนใจครับพี่น้องครับ เหมาะเลยครับพี่น้องครับ บ่ต้องไปลุ้นโดนครับ แม่ก็สมให้แล้ว แม่อ่างใหญ่ๆ หนาๆ ครับ สูง 140 พุ้นเด้อครับ ลูกสาวงามงามครับพี่น้องครับ เป็นลูกสาวลูกของซุปเปอร์แมนครับ แม่ก็เชื่องดีครับ ลำโตลำคิงดีครับ น่าเลี้ยงครับโคมนี้ครับ เปิดไว้ 38,000 ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ส่งฟรีให้ 200 โลไปเลยครับ 38,000 ครับพี่น้องครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ เบิ่งลูกสาวครับ งามๆ ครับ เป็นลูกสาวช็อกโกแลต เป็นลูกสาวซูเปอร์แมนครับพี่น้องครับ วัย 3 เดือนครับ นี่ครับ เพศดำครับ หลังเป็นค้องแล้วครับ บั้นท้ายใหญ่ๆ ครับ ลูกสาวครับ หนาดีสดดีครับลูกครับ แข้งขาใหญ่ๆ น้ำล่างสวยครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับ แม่หน้าตางามครับ เพิ่งได้ลูกสองโตครับแม่ครับ หยิบเล็บข้อเท้าครับ เล็บงามนะครับเด้อ บ่สั้นบ่ยาวครับ เล็บครับ เล็บงามครับพี่น้องครับ น่าเลี้ยงแน่นอนครับ โคมนี้ครับ บ่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ แม่ก็สมให้แล้วเมื่อวานครับ บ่ต้องไปรอลุ้นโดนครับ บ่ต้องไปรอลุ้นโดน ว่าเพิ่นสิขึ้นยามใดครับ เพราะว่าบ่าวตึ๋งสมให้แล้วครับแม่ครับ 38,000 ครับพี่น้องครับ ส่งฟรี 200 โลครับ ดีหมดครับ บ่มีปัญหาครับ งัวครับ สุดยอดครับ โคมนี้ครับ งัวก็อยู่บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราชครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ ใหญ่น่าเลี้ยงครับ โคมนี้ครับ สดเป็นสดครับ 38,000 ครับพี่น้องครับ ราคาน่าสนใจครับ ส่งฟรี 200 โลครับ มื้อนี้ครับ สนใจโทรมาพี่น้องครับ โทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ กินเฟืองดีดีครับ แม่ลูกโคมนี้ครับ กินเฟืองดีแฮงครับ อู้ แม่หนังหนาครับ อ่างใหญ่ดีครับ นมกะสีเต้าครับ ลูกกะสีแดงครับ หนาหนาย่นๆ นะครับ ลูกสาวครับ เป็นลูกของซุปเปอร์แมนครับ ใบหลอดมีนะครับ ลูกเพิ่นครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับมื้อนี้ครับ สดว่ามันงัวลูกแรกครับแม่ครับ ลำโตลำชิ่งดีครับ กีบเล็บคอเท่ากะงามครับพี่น้องครับบ่สันบ่ยาวครับบ่เป๋ครับ หน้าตางามครับ นี่ลูกสาวครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับหางัวเลี้ยงครับ แนะนำนะครับตัวนี้ครับโคมนี่เลยครับพี่น้องครับ นาซื้อนาเลี้ยงครับ แม่สมให้แล้วครับกับพอช็อกโกแลตนะครับเด้อสนใจโทรมาครับ อยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งคือเก่าครับมือนี้ครับ งัวเป็นตะเลียงอีกหนึ่งโคมครับ บรรยากาศภายในคอกครับ สดแห้งครับโคมนี้ครับ ลูกงามครับลูกพอดีเฮ็ดเขาเด้อครับ พี่น้องนำไปเฮ็ดเขาได้ครับลูกครับ หนาๆย่นๆเลยครับลูกครับวัย3 เดือนครับ กินเฟื่องนี่สุดยอดครับพี่น้องครับกินเฟื่องดีแห้งครับ ไปแล้วครับลูกสาวครับไปแล้วครับ ยอมรับว่ากินเฟื่องดีแห้งครับแม่นี่ครับ เป็นงัวเลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายๆครับ อ่างดีโพนดีครับ หนังหนาขนเรียบครับ โอ้ยมักเพิ่นกินเฟื่องครับพี่น้องครับ งัวล่ำยาวๆโพนดีๆครับนมดีๆครับน้ำนมดีๆครับ เพจดำๆครับเพจสีดำๆครับ ครับลูกสาว เป็นลบแม่อยู่ครับ หนางามนะครับแม่เพิ่นครับหนางามครับ หนางามลูกงามครับให้ลูกดีครับแม่นี่ครับใจลูกสวยครับ นี่ครับลูกสาวครับ โอ้ยแม่กินเฟื่องครับ ครับออกมาแล้วครับลูกสาวครับออกมาแล้วครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ สนใจโทรหาบ่าวตึงไหนครับ พิกัดกันอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ นาซื้อนาเลี้ยงแห้งครับโคมนี่ครับ38,000ครับส่งฟรี200โลครับมื้อนี้ครับ อุ้ยต่างย่านๆครับพี่น้องครับ ต่างย่านๆเลยครับงอหน่อยตัวนี้ครับไว้3 เดือนครับแม่สมให้แล้วครับ ช็อกโกแลตอย่างดีครับ แม่เพิ่นครับสมให้แล้วครับ สุดยอดเลยครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึงคงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม